กระบะโฟวินสายลุย เดี๋ยวมาดูกันครับคันไหนมา นี่เลยครับพี่น้อง Toyota Hilux REVO ครับเป็นเครื่อง 2.8 ปี 2018 ครับคันนี้เดี๋ยวมาดูโฉมหน้ากันนะฮะ มาพร้อมนะครับไฟตัดหมอกที่ช่วยในการส่องสว่างเวลาฝนตกนะครับโคมไฟครับตามสไตล์ REVO นะครับแล้วก็ตะแกรงหน้านะครับโลโก้ TOYOTA ชัดเจนนะฮะสุดยอดฮะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันครับเริ่มต้นที่ล้อกันแล้วนะฮะ ล้อนี่ก็ถ้ายางก็จะเป็นยางปี 22 นะครับดอกเต็มหมอยังติดอยู่เลยฮะกระทะขอบ 17 นะครับพี่น้องคันนี้ แล้วมีซุ้มล้อครับแต่งเพิ่มรองรับนะครับเผื่อคนเอาไปใส่ยางออฟโรดนะครับสุดยอดเลยครับคันนี้โฟวิน มันเท่อย่างนี้เลยนะครับพี่น้อง นี่ฮะบันไดข้าง โอ้เหล็กครับแข็งแรง สุดยอดมากครับตัวนี้ แนะนำเลยครับ นี่ทำให้ดูเลยแข็งแรงจริง <laughs> ส่วนชุดสีนะครับชุดสีสมบูรณ์แบบมากเลยครับ 99% เลยทีเดียว นี่ฮะสมบูรณ์ ไม่มีอะไรที่ติเลยฮะใครชอบสนใจรีบๆเลย มาดูด้านท้ายของเจ้าคันนี้ครับพี่น้อง อันดับแรกเลยนะครับนี่ครับโคมไฟนะครับตัวนี้ไฟท้าย ไฟถอยเวลาถอยครับสว่างชัดเจนแน่นอนนะครับส่วนตัวนี้เป็นไฟเวลาเบรกนะครับจะได้เห็นชัดขึ้นนะครับเพิ่มความปลอดภัยให้กับเจ้าคันนี้นะครับ โลโก้ Hilux REVO โอเคครับเดี๋ยวผมพาดูกระบะท้ายนะครับ กระบะท้ายนะครับจะติด แม็กไลเนอร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องแข็งแรงทนทานเหมาะสำหรับบรรทุกนะครับขึ้นเขาลงห้วยได้สบายโฟวินคันนี้สุดยอดครับ มาดูภายในต่อเลยครับ หลักๆที่มองเห็นชัดๆเลยก็คือคันนี้มาพร้อมเบาะหนังนะครับ เบาะหนังดียังไงเบาะหนังก็คือทำความสะอาดง่ายครับพี่น้องเอาผ้าชุบน้ำเช็ดๆก็สะอาดแล้วนะครับ ส่วนชุดคอนโซลหน้านะครับนี่ครับเป็นสีดำด้าน เช็ดทำความสะอาดง่ายเช่นกันความปลอดภัยแอร์แบ็กนะครับสายขวาเลยคันนี้ ส่วนเครื่องเล่นนะครับจะเป็นเครื่องเล่นเดิมโรงงานมาเลยนี่ฮะระบบเกียร์6 สปีดขับ four wheel นะครับตัวปรับอยู่นี่นี่ครับ four wheel นะครับ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ทีเดียวเลยนะครับคันนี้สุดยอดครับ ผมพามาดูห้องเครื่องคันนี้ฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดกระโปรงแป๊บหนึ่ง วึบวับวึบวับ อึบนี่ฮะ ห้องเครื่องของเราครับคันนี้เราเพิ่งรับเข้าใหม่ครับเดิมๆอยู่เลยฮะ กำลังทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วครับ ไดน็อตเดิมนะครับห้องเครื่องเดิมๆ โอ้ยทำไมมันจะ perfect ขนาดนี้นะครับ ย้ำนะครับคันนี้เป็นเครื่อง 2.8 ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ 4 wheel นั่นเองนะครับ TOYOTA HILUX REVO นะครับปี 2018 นะครับ ใครพลาด เสียดายน่าดูครับสุดยอด ครับพี่น้องใครที่กำลังมองหารถขับเคลื่อน4ล้อ 4 wheel นะครับแนะนำคันนี้เลยฮะ TOYOTA HILUX REVO นะครับเครื่อง 2.8 เป็นปี 2018 นะครับราคาค่าตัวนะครับ 498,000 ออกรถ0 บาทเช่นเคยนะฮะผ่อนเริ่มต้นเพียง 9,000 เท่านั้นนะฮะตลอดสัญญาเลย ท่านใดที่มองหารถรุ่นนี้อยู่สนใจครับสายด่วน 0819679671 นะครับรวมไปถึงช่องทางเพจ Facebook TikTok YouTube บจก.ปกรณ์รถบ้านนะครับสะดวกช่องทางไหนติดต่อช่องทางนั้นนะครับ ปกรณ์รถบ้านครับรถสวยรถดีอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับพี่น้องรีบๆเลย ครับพ่อวินผ่อน 9,000 นะฮะรีบๆแล้วพี่น้องอย่าหาว่าไม่บอกนะครับ